ครับเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักไอ้ เว็บไซต์ส่วนตัวของคุณครูนะครับ ครูขอแชร์ข้อมูลนิดนึง มีนักเรียนคนไหนเข้าไปแล้วบ้าง มีใครเข้าไปดูยัง จะบอกว่า เว็บไซต์นี้ครับ
ผมครับ
เว็บไซต์นี้ครับคุณครูทำขึ้นมาเพื่อ เป็นแหล่งรวบรวมความรู้นะครับแหล่งรวบรวมความรู้ เกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์นะแล้วก็เกี่ยวกับบทเรียนออนไลน์ด้วย นะคุณครูกำลังพัฒนารวมไปจนถึงเรื่องของผลงานของคุณครูต่างๆนักเรียนสังเกตดูอันนี้หน้าแรกเนาะ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์นะครับคืออะไรอย่างเงี้ยลูกเข้าไปดูได้เลยเพราะอะไรเดี๋ยวมันจะมีประโยชน์กับลูกมากเลย <coughs> นะครับ ผลงานด้านวิชาการของคุณครูก็จะมีผลงานต่างๆที่ ทำขึ้นเขาเรียกอะไรนะวิจัยแล้วก็ผลงานเกี่ยวกับ โครงงานอะไรพวกนี้ครับเยอะนะเดี๋ยวครูค่อยลงรายละเอียดเพิ่มเติม นะผลงานเด่นระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ศึกษานะครับ ไอ้ที่สำคัญกับลูกก็คือม.2 ครับลูกเห็นบนจอเห็นใช่ไหม น้องเห็นบนจอเนาะ รณกรเห็นไหมครับ รณกรเห็นจอเว็บไซต์ใช่ไหม เห็นไหมครับลูก
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
โอเค มันก็จะมีพวกหลักสูตรการวิเคราะห์หลักสูตรแผนจัดการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยครับ สมมุติเราจะไปดูย้อนหลัง นะเดี๋ยวคุณครูจะลงตั้งแต่ สอบก่อนเรียนนะครับงาน แล้วก็สอบหลังเรียนคุณครูจะลงไว้ให้อันนี้ครูยกตัวอย่างเรื่องที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะครับธรรมชาติของวิทยาศาสตร์เนี่ยเรากดที่ลูกศร มันก็จะมีแบบทดสอบก่อนเรียนกิจกรรมเรียนรู้นะครับแบบทดสอบหลังเรียน นะอันนี้เรื่องแรกที่เราเรียนจบไปสมมุติว่า เราคลิกที่กิจกรรมการเรียนรู้นะครับคลิกเข้าไปปั๊บ ลูกก็จะไปยังหน้ากิจกรรมการเรียนรู้นะครับคุณครูจะบอกว่าให้นักเรียนดูคลิปตามลำดับก่อนเข้าห้องเรียน Google Classroom อันนี้ครูกำลังพัฒนาอยู่นะครับช่วงนี้ เราก็ทำในใบงานไปก่อนเดี๋ยวใบงานเนี่ยมันจะไปโชว์อยู่ใน Google Classroom หมดเลย และที่สำคัญลูกมันมีคลิปให้ลูกดูเรียงลำดับเลยคลิปที่1ที่2ที่3นะสมมุติว่าคุณครูจะเปิดคลิปแรกให้ดูนะครับก็เป็นคลิป เมื่อเช้า นักเรียนเข้าไปเรียนรู้ได้เลย นะฮะ อยู่ตรงไหนก็เรียนได้ครับ นี่เมื่อเช้าเนาะเมื่อเช้าที่เราเรียนไป ครับโทษอันนี้ไม่ใช่เมื่อเช้าอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติของวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนผ่านมาแล้ว นะครับคุณครูไม่ได้เปิดให้ลูกดูแล้วลูกสามารถกลับไปย้อนหลังแล้วก็ดูได้ เนาะ ทำให้จอใหญ่ได้ด้วยนะครับเปิดจอใหญ่ก็เปิดแบบนี้นะครับกดที่จอมันก็จะใหญ่ขึ้นมานะแล้วลูกก็ดูได้เลย นะครับ ต่อไปคลิปที่2นะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ ธรรมชาติของวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาศาสตร์นะครับ ทีนี้ไปดู เรื่องที่เราเรียนวันนี้ลูก เรื่องของวันนี้ก็คือเรื่ององค์ประกอบของสารละลายใช่ไหม องค์ประกอบสารละลายแล้วก็คลิกที่องค์ประกอบสารละลายมันก็จะมีแบบทดสอบก่อนเรียนกิจกรรมการเรียนรู้ แบบทดสอบหลังเรียน นะครับอ๋อเมื่อกี้คุณครูลืมแนะนำให้นักเรียนดูนิดนึงใครที่ยังไม่ได้สอบเรื่องแรก แป๊บนึงนะครับใครที่ยังไม่ได้สอบเรื่องแรกเรื่องธรรมชาติของวิทยาศาสตร์ นะครับไปทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยใครที่ทำแล้วไม่ต้อง เห็นไหมน้องเห็นแบบทดสอบไหม มันเป็นแบบทดสอบออนไลน์นะครับลูกก็กรอกชื่อนามสกุล นะกรอกเด็กหญิงเด็กชายก่อนด้วย นะครับแล้วก็ชั้น แล้วก็เข้าไปทำ พอลูกส่งปั๊บเนี่ยลูกก็จะรู้เลยว่าตัวเองได้กี่คะแนนผ่านไม่ผ่าน นะตอบเสร็จก็กดส่งโอเคไหมยากปะ ไม่ยากเนาะ อันนี้สามารถเรียนผ่านเว็บไซต์ของคุณครูได้เลยคุณครูก็จะมีข้อมูลเก็บไว้ นะครับ ต่อไปเรื่องที่สองที่เราเรียนวันนี้ครับองค์ประกอบของสารละลาย นะครับกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้วันนี้ ก็จะมีคลิปแรกที่เราดูไปใช่ไหมนี่คลิปอันนี้ตัวคลิป อันข้างหลัง3 4เนี่ยเป็นคลิปที่สอนกัน นะคุณป้าคุณครูเนี่ยก็สอนไปแล้วเมื่อเช้า นะครับ โอเคเป็นไง ลูกสามารถเข้าถึง การเรียนโดยไม่ต้องรอคุณครูคุณครูสร้างไว้บนเว็บไซต์ให้ ดีไหม ดีไหมลูกดีเนาะแล้วก็เดี๋ยวฝากบอกเพื่อนๆนะครับคนที่ไม่ได้เรียนอ่ะเข้าไปเรียนผ่านเว็บไซต์ได้เลย เนาะใบงานมีอยู่ที่ตัวแล้วมารับใบงานได้นะครับที่ครูอีทครูสาวได้เลยคุณครูฝากไปเรียบร้อยแล้ว กิติพงศ์เข้าไม่ได้กิติพงศ์เข้าได้หรือยัง ไม่รู้จะทำยังไงกิติพงศ์เอ้ย เมื่อเช้ากิติพงศ์เข้าได้ไหมครับ
เขาเข้าได้ครับ
ไม่แน่ใจว่าทำไมเข้าไม่ได้ ลองเข้าใหม่เดี๋ยวบอกลองเข้าใหม่ อ่ะทีนี้
ครับทำไมวันนี้เรียนน้อยจังครับ
อะไรนะครับลูก
ทำไมวันนี้เรียนน้อยกันจังครับ
ครูนัดนอกเวลาแต่ว่าไม่เป็นไรก็เดี๋ยวคุณครูส่งคลิปไปให้เรียนเองที่ ส่วนตัวที่บ้านแล้วก็มีให้เข้าเว็บไซต์ด้วยไปเรียนได้อ่ะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้ลูกดูคลิปที่2นะครับหลังจากที่เรียนเสร็จไปแล้วเรื่องของสารละลายอิ่มตัวกับ <coughs> นักเรียนได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเนาะ
ได้ยิน
ครับเป็นเรื่องของ สารละลายอิ่มตัวนะครับ กับเรื่องของการละลายเนาะ นะสารละลายอิ่มตัวและสภาพการละลายได้ของสารนะครับ
ครูครับไม่ได้ยินเสียงวิดีโอครับ
อ๋อไม่ได้ยินเสียงวิดีโอเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาต stop share แป๊บนึง ได้ยินไหมครับ
ได้ยินแล้วครับ
ผมตั้งใจดูนะครับ ลูกดูในนี้ไม่ทันลูกสามารถไปดูต่อได้ใน เว็บไซต์ของคุณครูโอเคไหม เดี๋ยวเรียนเรื่องนี้จบก็จะมีแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะครับ
สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ครูชื่อวิมลมาศศรีนาราง หรือเรียกสั้นๆว่าครูใหม่ก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะได้เรียนรู้เนื้อหาในหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะ ในหัวข้อเรื่องสารละลายค่ะ หลายคนนะคะคงเคยได้ยินคำว่าสารละลายอิ่มตัวคำว่าสภาพละลายได้ของสารกันมาบ้างแล้ว ส่วนหลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนรู้จักคำว่าสารละลายกันมาแล้ว เข้าใจว่าอย่างไรกันบ้างคะ ตอนนี้ทุกคนคงทราบแล้วว่าสารละลายไม่ได้มีเพียงสถานะของเหลวเท่านั้น แต่ยังมีสารละลายในสถานะของแข็งและแก๊สอีกด้วย เราลองมาดูกันหน่อยนะคะว่านักเรียนเข้าใจเรื่องสารละลายว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ วันนี้ครูมีคำถามทั้งหมด 3 คำถามนะคะ มาให้นักเรียนลองตอบกันเกี่ยวกับเรื่องของสารละลายค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะลองอ่านคำถามแต่ละข้อ แล้วลองดูสิคะว่านักเรียนคิดว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนได้ลองอ่านคำถาม แล้วก็ลองตอบคำถามเหล่านี้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยไปพร้อมๆกันค่ะว่า แต่ละข้อถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง และมีรายละเอียดของคำตอบอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับคำถามข้อแรกนะคะ สารละลายเกิดจากสาร2ชนิดขึ้นไป ละลายเข้าด้วยกันในอัตราส่วนผสมต่างๆ นักเรียนตอบว่าอะไรกันคะ ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง สารละลายเป็นสารผสมที่ประกอบด้วยสาร2ชนิดขึ้นไป โดยองค์ประกอบของสารละลายแบ่งออกเป็นตัวละลายและตัวทำละลาย ละลายเข้าด้วยกันในอัตราส่วนต่างๆ ดังนั้นข้อนี้ตอบถูกต้องค่ะ สำหรับข้อที่2นะคะ ข้อความระบุว่าสารละลายที่มีสถานะเป็นของเหลวจะมีน้ำเป็นตัวทำละลาย นักเรียนตอบว่าอะไรกันคะ ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง สารละลายที่มีสถานะเป็นของเหลวไม่จำเป็นต้องมีน้ำเป็นตัวทำละลายเสมอไปนะคะ อาจจะมีของเหลวอื่นๆเป็นตัวทำละลายก็ได้ อย่างเช่นเอทานอลค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบไม่ถูกต้องนะคะสำหรับข้อสุดท้ายนะคะ ข้อความระบุว่าสารละลายที่มีสถานะเป็นแก๊ส แก๊สที่มีปริมาณมากที่สุดจัดเป็นตัวทำละลาย นักเรียนตอบว่าอะไรกันคะ ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง เราทราบมาแล้วว่าสารละลายอาจประกอบด้วยสารที่มีสถานะเหมือนกันหรือต่างกัน มาดูกันที่กรณีที่ 1 ก่อนนะคะ สารละลายที่เกิดจากสารที่มีสถานะเหมือนกัน สารที่มีปริมาณมากที่สุดจัดเป็นตัวทำละลายค่ะ ส่วนสารองค์ประกอบอื่นๆที่มีปริมาณน้อยกว่าจัดเป็นตัวละลาย สำหรับกรณีที่ 2 สารละลายที่เกิดจากสารที่มีสถานะต่างกัน ตัวทำละลายก็คือสารที่มีสถานะเหมือนกับสารละลาย และมีปริมาณมากที่สุด ดังนั้นข้อนี้ตอบถูกต้องค่ะ หลังจากทบทวนความรู้เรื่องสารละลายกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูคิดว่าตอนนี้ทุกคนคงมีความรู้เพียงพอ ที่จะเรียนในเรื่องสารละลายอิ่มตัวและสภาพละลายได้ของสารกันต่อในวันนี้แล้ว ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมนี้เลยค่ะ เดี๋ยวครูจะเติมเบกกิ้งโซดาลงในน้ำปริมาตร 20 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ นักเรียนคิดว่าเราจะใส่เบกกิ้งโซดาลงในน้ำได้กี่ช้อนคะ มีโอกาสที่เบกกิ้งโซดาจะไม่ละลายต่อไปอีกได้หรือไม่ เดี๋ยวเราลองมานับจำนวนช้อนของเบกกิ้งโซดาที่จะใส่ลงในน้ำกันนะคะ อย่าลืมสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในบีกเกอร์ด้วยค่ะ จากกิจกรรมที่จบไปเมื่อสักครู่ เบกกิ้งโซดาละลายในน้ำปริมาตร 20 ลูกบาศก์เซนติเมตรได้กี่ช้อน และสังเกตพบการเปลี่ยนแปลงในภาชนะได้ว่าอย่างไรกันบ้างคะ เมื่อเติมเบกกิ้งโซดาซึ่งมีลักษณะเป็นของแข็งสีขาวลงในน้ำ จากนั้นใช้แท่งแก้วคน จะพบว่าเบกกิ้งโซดาละลายน้ำได้ ในช่วงแรกจะไม่เห็นของแข็งสีขาวเหลืออยู่ในบีกเกอร์เลย และสามารถเติมเบกกิ้งโซดาลงไปได้เรื่อยๆ จนถึงช้อนที่ 4 แต่จะเริ่มละลายช้าลง จนกระทั่งละลายไม่หมดในช้อนที่ 5 จะพบว่ามีเบกกิ้งโซดาที่เป็นของแข็งสีขาวเหลืออยู่ที่ก้นบีกเกอร์ค่ะ เมื่อเติมตัวละลายที่เป็นของแข็งลงในตัวทำละลาย จะพบว่าสารสามารถละลายได้เร็วในช่วงแรก แต่เมื่อเติมตัวละลายเพิ่มไปเรื่อยๆ จะพบว่าตัวละลายละลายได้ช้าลง และในที่สุดตัวละลายจะเหลืออยู่ในสารละลาย เนื่องจากตัวละลายไม่สามารถละลายในตัวทำละลายนั้นได้อีกต่อไป สารละลายที่ตัวละลายไม่สามารถละลายได้ต่อไปอีก เราเรียกว่าสารละลายอิ่มตัวค่ะ ต่อไปเราจะลองมาดูการเปลี่ยนแปลงในระดับอนุภาคกันบ้างค่ะว่า เมื่อมีการละลายเกิดขึ้น อนุภาคของตัวละลายและตัวทำละลายจะเป็นอย่างไร เมื่อเกิดการละลาย อนุภาคของตัวละลายจะกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอ ระหว่างอนุภาคของตัวทำละลาย เมื่อเราเติมตัวละลายมากจนถึงระดับหนึ่ง จะเห็นตัวละลายบางส่วนเหลืออยู่ที่ก้นภาชนะ นั่นเป็นเพราะว่าอนุภาคของตัวทำละลาย ไม่เพียงพอที่จะละลายตัวละลายแล้วนั่นเอง นักเรียนยังจำผลการทำกิจกรรมก่อนหน้านี้ได้ไหมคะ ปริมาณเบกกิ้งโซดา 4 ช้อนกว่าๆ แต่ไม่ถึง 5 ช้อน คือปริมาณของเบกกิ้งโซดาที่ละลายได้มากที่สุดในน้ำปริมาตร 20 ลูกบาศก์เซนติเมตร ปริมาณของตัวละลายที่ละลายได้มากที่สุดในตัวทำละลายจำนวนหนึ่ง ซึ่งทำให้สารละลายอิ่มตัว เราเรียกว่าสภาพละลายได้ของสารค่ะ การระบุปริมาณตัวละลายที่ละลายได้ในตัวทำละลายหนึ่ง เราไม่นิยมระบุเป็นจำนวนช้อน แต่นิยมระบุเป็นหน่วยกรัมในน้ำ 100 กรัม เช่น สภาพละลายได้ของสารในตาราง การระบุสภาพละลายได้ของสาร ต้องระบุชนิดของตัวทำละลายและอุณหภูมิเสมอ นอกจากนี้สภาพละลายได้ของสารยังมีหน่วยอื่นๆอีก เช่น กรัมต่อลิตรของตัวทำละลาย เป็นต้น หลังจากที่นักเรียนนะคะ เห็นตารางแสดงสภาพละลายได้ของสารบางชนิดในน้ำ 100 กรัม ที่อุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียสกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาตอบคำถามด้วยกันค่ะว่า นักเรียนเข้าใจข้อมูลในตารางนี้กันว่าอย่างไรบ้าง มาดูที่คำถามแรกกันเลยค่ะ จากตารางนะคะ สารใดละลายได้มากที่สุดในน้ำที่อุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียส เดี๋ยวครูให้เวลานักเรียนทุกคน 10 วินา
นักเรียนลองตอบดูครับ จากตารางสารใดละลายได้มากที่สุด ในน้ำที่อุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียส ใครตอบได้บ้าง กดตอบได้เลย
กลูโคสอะครับ
ซูโครสหรือกลูโคส
ฟลูโคสป่ะครับ
ซูโครสใช่ไหมซูโครสนี่คือน้ำตาลทรายนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ทีนะคะ ลองดูในตารางกันสิคะว่าคำตอบคืออะไร จากตารางนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าสารที่ละลายได้มากที่สุดก็คือซูโครสหรือว่าน้ำตาลทรายนั่นเองนะคะ โดยสามารถละลายได้มากถึง 202 กรัม ในน้ำ 100 กรัม ที่อุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียสค่ะ เดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามกันอีกสักหนึ่งข้อนะคะ คำถามข้อนี้ถามว่า ถ้าใช้น้ำ 300 กรัม จะสามารถละลาย copper 2 ซัลเฟตได้สูงที่สุดกี่กรัม จึงจะได้สารละลายอิ่มตัวพอดีที่อุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียส เดี๋ยวครูให้เวลานักเรียนลองคิด
ลองคำนวณดูสิลูก ใครตอบได้ ถ้าใช้น้ำ300 กรัมอะครับ คือปกติเนี่ยน้ำ100 กรัมที่อุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียส copper 2 sulfate เนี่ยมันละลายได้ 32 กรัม แต่เขาถามว่าถ้าใช้น้ำ300 กรัม มันจะละลายได้เท่าไหร่
96 ครับ
เท่าไหร่นะครับ
96ครับ
96 96 อะไรเอ่ย
96 ครับ
96 กรัมใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
คิด 10 วินาทีนะคะ
96 กรัม คนอื่นมีคำตอบอื่นไหม คนอื่นมีคำตอบอื่นไหม น่าจะใกล้เคียงกันเนาะ
นักเรียนตอบว่ากี่กรัมกันบ้างคะ จากตารางจะเห็นว่าน้ำ 100 กรัม สามารถละลาย copper 2 ซัลเฟตได้สูงสุดถึง 32 กรัม แล้วถ้าเราใช้น้ำ 300 กรัมล่ะคะ จะเห็นว่าปริมาณของน้ำเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่า เพราะฉะนั้นจะสามารถละลาย copper 2 ซัลเฟตได้เพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่าด้วยเช่นกัน โดยมีวิธีคิดมาจาก 32 คูณ 300 แล้วหารด้วย 100 ค่ะ จะได้เป็น 96 กรัมนั่นเอง จะเห็นว่าน้ำปริมาณ 300 กรัม จะสามารถละลาย copper 2 ซัลเฟตได้สูงสุดถึง 96 กรัมค่ะ เรามาสรุปเรื่องที่ได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนี้อีกสักครั้งนะคะ สำหรับเรื่องแรกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสารละลายอิ่มตัว นักเรียนทราบแล้วว่าสารละลายอิ่มตัวเป็นสารละลายที่ตัวละลายไม่สามารถละลายได้ต่อไปอีก นอกจากนี้เรายังได้เรียนรู้ว่าปริมาณของตัวละลายที่ละลายได้มากที่สุดในตัวทำละลายจำนวนหนึ่ง ซึ่งทำให้สารละลายอิ่มตัวเรียกว่าสภาพละลายได้ของสาร ซึ่งเรานิยมระบุเป็นหน่วยกรัมในน้ำ 100 กรัม แต่ก็ยังสามารถพบหน่วยอื่นๆได้อีกนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนได้เรียนเรื่องสารละลายอิ่มตัวและสภาพละลายได้ของสาร โดยใช้ตัวทำละลายที่เป็นน้ำกันไปแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนคิดว่าถ้าเราเปลี่ยนไปใช้ตัวทำละลายชนิดอื่น อย่างเช่นเอทานอล นักเรียนคิดว่าจะมีผลต่อสภาพละลายได้ของสารหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ
ครับ ก็นะครับจบไปในเรื่องของ ความสามารถในการละลายได้ของสารนะครับ ในเรื่องของของเหลวใช่ไหม นักเรียนจะเห็นว่าสารเนี่ยครับ นะมันสามารถละลายได้ ใน ระดับหนึ่ง ถึงจุดจุดหนึ่งมันอาจจะละลายไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเหลือเวลาประมาณ 8 นาทีเดี๋ยวคุณ แป๊บหนึ่งนะครับ เปิดไปงานแป๊บเดียว พอเข้าใจนะครับลูกดูคลิปแล้วเข้าใจขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับครูเปิดม.2 คนที่เข้ามาทีหลังนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะส่ง ลิงก์ นะครับ เว็บไซต์ของครูสามารถเข้าไปดูย้อนหลัง คลิปนะครับ แล้วก็ไปทำใบงานได้ แป๊บหนึ่งนะ โอเค นะครับ เดี๋ยว คุณครูจะจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวลูกเข้ามาใหม่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อสภาพการละลายได้เนาะ แป๊บหนึ่งนะ หลายๆคน ยังไม่ได้ รู้จักเว็บไซต์ของคุณครูเลย แป๊บนึงนะครับ นะครับ นี่คือหน้าตาเว็บไซต์ของคุณครูนะครับ ประชาสัมพันธ์นักเรียนอีกทีนึง นะลูกสามารถเข้าไปดูได้เลย วันนี้เนี่ยเราเรียนเรื่อง องค์ประกอบของสารละลาย นะครับ องค์ประกอบของสารละลายก็จะมีเรื่องขององค์ประกอบแล้วก็สภาพการละลายได้ จะมีคลิปอยู่2ตอนลูก นะครับ จะมีคลิปอยู่2ตอน นะครับ มีคลิปอยู่2ตอน เดี๋ยวครูจะเพิ่มคลิปตอนบ่ายนี่อีกคลิปหนึ่งด้วย แล้วก็เดี๋ยวหลังจากออกจากห้องเนี้ยครับ สักแป๊บหนึ่งลูกเข้ามาได้เลย ก็คือเราจะพูดถึงเรื่องของ ความเข้มข้นของสารละลายนะครับ ความเข้มข้นของสารละลายเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการละลายได้ของสาร ซึ่งในคลิปเมื่อกี้ค้างไว้ก็คือกรณีที่ ถ้ามันไม่ใช่ของเหลวอะสภาพการละลายได้มันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึง เดี๋ยวคุณครูจะ stop share แล้วก็ เราออกจากห้องลุกเข้ามาใหม่นะครับ